ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ Line at ที พี เอ็ม หนึ่งเก้าแปดศูนย์ Thailand Facebook at ที พี เอ็ม หนึ่งเก้าแปดศูนย์ Thailand ฝ่ายขาย ศูนย์สอง หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งสองห้าศูนย์ ศูนย์แปดห้า เก้าเก้าสอง แปดสี่แปดหก ฝ่ายหลังการขาย ศูนย์เก้าห้า หนึ่งหนึ่งเก้า ศูนย์ศูนย์สามสาม
สวัสดีครับ ผมทีมช่างจากบริษัท ที พี เอ็ม หนึ่งเก้าแปดศูนย์ จำกัด หลังจากคลิปที่แล้วที่ผมได้นำเสนอเครื่องเติมลมรุ่น ที บี ศูนย์ หนึ่ง ให้ทุกท่านได้รู้จัก วันนี้ก็มาถึงคิวของเครื่องเติมลมรุ่น ที บี ศูนย์ สอง เครื่องเติมลมรุ่น ที บี ศูนย์ สอง จะมีความกว้าง สี่สิบ เซนติเมตร ความยาว ยี่สิบหกจุดแปด เซนติเมตร และความสูง หนึ่ง เมตร สามสิบหก เซนติเมตร จะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลแบบ แอล อี ดี เรามาทำความเข้าใจกับฟังก์ชันของเครื่องเติมลมรุ่น ที บี ศูนย์ สอง กันเลยนะครับ ปุ่ม Refill ใช้สำหรับเติมยางที่ไม่มีอากาศภายในยาง ปุ่ม Cancel ใช้สำหรับหยุดการทำงาน ปุ่ม Unit ใช้สำหรับเลือกหน่วยวัดค่าแรงดันในการเติมลม และปุ่มเพิ่มกับปุ่มลด ใช้สำหรับตั้งค่าในการเติมลม ปุ่มสวิตช์เปิดและปิดเครื่อง ขั้นตอนในการทำงานของเครื่องเติมลมรุ่น ที บี ศูนย์ สอง ก็จะเหมือนกับการใช้งานของเครื่องเติมลมรุ่น ที บี ศูนย์ หนึ่ง ให้กดปุ่มเพิ่มหรือลด เพื่อตั้งค่าลมที่จะเติมเข้าไปในยาง ตามความเหมาะสมกับล้อที่จะเติม เมื่อได้ค่าที่ต้องการแล้ว ก็ให้ทำการใส่หัวเติมลม เครื่องก็จะทำการเติมลมไปยังล้อรถของท่าน เมื่อเติมลมถึงค่าที่ตั้งไว้เสียงจะแจ้งเตือนก็จบไปแล้วนะครับคลิปนี้ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจสินค้าของบริษัท ที พี เอ็ม หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ไปติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที พี เอ็ม หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ดอท คอม แล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆจากทางบริษัทขอบคุณครับ